สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บแซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องทั้งต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้อง มากินมาแซ่บนำแม่ย่ามื้อนี้ได้อัน หมกหม้อ ปลากดมีแต่เนี่ยเด้พี่น้อง มีแต่เนี่ย บ่บ่เอากระดูกใส่เพราะว่าปลากดมันตัวใหญ่เพิ่นเลยเอาแต่เนี่ยมันเฮ็ด ก่อนสิกินก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนำนี้เด้อค่ะเด้อพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณหลายจ้า ข้าวเหนียวคือเก่า มาพี่น้องมา <laughs> มาบัดนี้มา ข้าวเหนียวใหม่หอมๆฮ้อนๆหอมๆ เนี่ยปลากด เนี่ยปลากดตัวใหญ่พี่น้อง อืม อืม บกมะระขี้นก อืม ยอดผักใส่งามๆ อืม มากินข้าวงายนำกัน มากินข้าวงายนำกันตอนนี้ แปดโมง แปดโมงเช้า หาหลังบ้านเพิ่นก็กินข้าวข้าวเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงเนาะ แม่ย่าก็บ่แน่นอน แล้วแต่สิได้เฮ็ดแล้วยามใด หมกหม้อใส่อัน ใบกะเพรา ตำเคียงแกงไหมพี่น้อง ตำเคียงแกงบ้านเฮาไหม มีแต่ตอนป่าตอนนี้งามๆ อัน อยู่ร้านอาหาร ร้านอาหารสามพี่น้องร้านอาหารแม่ย่านี่ล่ะ คันเป็นปลากดเป็นปลากดปลาคัง สิบ่เอาปลากดปลาคังตัวน้อย เพิ่นสิซื้อแต่ตัวใหญ่ ลืมสด เอาแต่ปลากดปลาคัง ตัวใหญ่เนี่ยหลายๆ คันเอาปลากดน้อย มันหลายหัวหลายตัวก็หลายหัว แต่ว่าคันตัวใหญ่ มันมีหัวเดียวเนาะหัวใหญ่หัวเดียวบัดนั้นนะมันก็ อันนั้นเด้อเอ้ย เนี่ยมันหลาย สะออน หมกหม้อปลาหอมๆกินกับผักสดแซ่บ เขาง่ายพี่น้องเขาง่าย มากินข้าวง่ายแซ่บๆนำกัน อืม น้องเขาให้กรอบดีดี ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ลูกมันย่างเข้าครัว กินเจ้าเดียวอิ่มเที่ยเดียว จับผักแซ่บแน่ งอดผักใส่กับอ่อนๆซะแล้ว ยอดผักใส่กับอ่อนๆ ทั้งหยอดทั้งหมาก แซ่บ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บแต่ต้นจนจบคลิป มักกะไลค์ถือใจกะแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้อิ่มแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ